เอาละครับเด็กๆได้เวลาลุกขึ้นมาสนุกสนานยามเช้ากับพี่มีพี่แป้งและพี่ฟ้านักเต้นเท้าไฟของเรา มาเริ่ม warm up กันเลยครับ หนึ่ง สอง สามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เด็กๆครับวันนี้เราจะมาเต้นกับคำว่าแรงมาดูกันว่ามีอะไรที่แรงบ้างแล้วใครอยากมีแรงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยครับ หนึ่ง สอง สามลมพัดแรงพายุหมุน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 โอ้โหเวลาที่ลมพัดแรงๆจนเกิดพายุตัวเราอาจจะปลิวได้ต้องหาอะไรยึดไว้ดีๆนะครับไปดูท่าต่อไปกัน หนึ่ง สอง สามเคลี้ยงแรงตีแรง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 กีฬาหลายชนิดต้องใช้แรงเยอะๆนะครับยิ่งเคลี้ยงแรงยิ่งตีแรงก็ยิ่งดีครับผม หนึ่ง สอง สามพูดแรงเสียใจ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  คำพูดแรงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้คนเสียใจได้พูดกันดีๆดีกว่านะครับคราวนี้มาเต้นรวมๆเลยหนึ่ง สอง สามปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ลมพัดแรงพายุหมุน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 เคลี้ยงแรงตีแรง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 พูดแรงเสียใจพูดแรงเสียใจพูดแรงเสียใจ พูดแรงเสียใจ ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ สุดยอดไปเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ